เอาแล้วสรุปอันนี้ทำอะไรคะแกงหน่อเหรอ อ๋อกลุ่มนี้กลุ่มสุดท้ายเนาะเวียน7เวียน6หรือเวียน7ทำแกงหน่อไม้
กระทงอ่ะ
<laughs> 1 2 3 4 5 6โอเคนะคะวันนี้เดี๋ยว โอ้ไม่มีใครทำหมกหน่อไม้มีแต่เรา
ไปเถอะอะไรก็เฮ็ดไปเถอะ
<laughs>
โอ้ยขันจะนางดีเราจักเอาไปทิ้ง
มัน
ไอ้ตาหยี
ธรรมดาไปไหมอะหมกหน่อไม้อะ
ส่วนผสมอันนั้นพริกแกงเป็นพริกแกงสุด
ครับ
มีแม่แลบ
อยากได้อะไร
เอายานางไปให้แกแกเอาไปไหนอะ
ค่ะ
เฮ้ยผมไม่มีนะ
หอมกระเทียม พริกแล้วก็เกลือ นี่คือสูตรพริกแกง
เขาเอายานางไปแล้วเขาไป
นะคะ ไม่มีสรุปไม่มีคุณป้าคะไม่มีกระชอน
ไม่ต้องกระชอนแล้วคุณป้า
ไม่ต้องเอากระชอนหรอกป้า ลินเอาลินเอาใจเย็นๆป้าใจเย็นๆ จะช่วย เอาเดี๋ยว คั้นยานางคั้นยานางกำลังคั้นยานางอยู่รอแป๊บหนึ่งอาจจะเย็นๆช่วย อันนี้นี่ยังเหลือด้วยยังเหลือ
ร้านนี้หัวหน้าสั่งนะคะตำให้อร่อยอย่าให้แพ้ร้านอื่น
เอาเขาไปให้ก็เอาอะเนาะ
ร้านนี้สูตรโบราณสูตรอีสานจากที่
ถ้าทำไม่อร่อยหัวหน้าไล่ออกจากกลุ่มนะคะ
ไม่พาไปเหรอ บอกไว้แล้วเราบอกอยู่ที่ญาติเด็กก็ดีก็ดีเกิดได้อยู่โลน้อยดีนี่ยังยิงเราอยู่
รู้เรื่องไหมนะ ว่าจะทำตำสามหน่อแต่ได้แค่สองหน่อ สามหน่อ
ค่ะอันนี้เป็นห่อหมกสูตรพิเศษนะคะสูตรพริกกะเหรี่ยงตอนนี้เกิดความ วุ่นวายสับสนวุ่นวายใจเย็นๆนะคะคนทำไม่ใช่ลูกค้าวุ่นวายนะวันนี้คนทำวุ่นวายมากนะคะ ตามหาไม่เจอห่อเลยเพราะว่า เราไปสัมภาษณ์ไม่ถึงไมค์ นั้นไม่มีไมค์ลอยมันเป็นไมค์สายมันเดินไม่ถึงนะคะ วันนี้นะคะเราทางตลาดนะคะก็จัดเวิร์กช็อปนะคะเดือนนี้ว่ากันด้วยเรื่องหน่อไม้นะคะวันนี้ก็เลยจะมาประชันเรื่องหน่อนะคะหน่อสารพัดเมนูอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งของเมนูของ เรื่องหน่อไม้ของอำเภอบ้านไร่ของตลาดซาวไฮ่เลยนะคะยังมีอีกหลากหลายมากมายนะคะสำหรับเมนูของหน่อไม้ วันนี้นะคะรอชิมได้เลยนะคะวันนี้แจกพร้อมนะคะ พร้อมข้าวนะคะร้านไหนมีข้าวก็แจกข้าวร้านไหนมีข้าวเหนียวแจกข้าวเหนียวเอาร้านไหนแจกข้าวเหนียว เอาเงียบกริบ
แจกอย่างเดียวค่ะ
อ๋อคนเดียวไปหาเองแต่กลุ่มสามมีข้าวแจกนะคะวันนี้นะคะวันนี้เราแจกเป็นข้าวไร่นะคะข้าวไร่ข้าวดอยนะคะใครสนใจก็ไปติดต่อหาซื้อนะคะตอนนี้ไม่มีแล้ว
เส้นสาย
เส้นสายนะ
เอา
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้นะคะสักครู่แกงหน่อเรารอใจเย็นๆนะคะตั้งไฟรอก็ได้
พิธีกรเขา คนอร่อยน้อยกลับก่อนใช่ไหม
ฮะ
คนอร่อยน้อยกลับไปก่อนได้เลยใช่ไหม
<laughs> อร่อยเท่ากันนะคะเดี๋ยวต้องรอให้ลูกค้าได้ชิมพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนเนี่ยลูกค้าจะจำไม่ได้นะคะชิมที่หลังก็อร่อยสุดนะคะเดี๋ยวจะได้ดาวเยอะที่สุดนะคะวันนี้ยังไงถ้าลูกค้าได้ชิมนะคะก็ ให้ดาว
ทำเลยใช่ไหมครับป้าแต
ค่ะ
ทำได้เลยใช่ไหม
ทำไปก่อนเลยบ้างก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้ารอเพื่อนอุปกรณ์แล้วเยอะไหมอ่ะ
ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เยอะไหม
ไม่เยอะง่ายที่สุด
ไม่เยอะงั้นรอก่อนนะคะ
รอก่อนที่รอก่อนที่จะเอาก่อนไงเล่า
<laughs> ทำไมไม่ทำเยอะๆเนี่ยเขาหาหน่อไม้มาเยอะแยะอ๋ออยู่บ้านไกลเอามาลำบากนะคะ เป็นบ้านไกลอยู่ไกลนะคะเอามาลำบากรอสักครู่นะคะห่อหมกกำลังจะตั้งไฟเองนะคะเอาจัดวางของให้เรียบร้อยให้มันน่าดูเอาข้าวใส่ในถาดนั้นเลย
เดี๋ยวมันสีเซ็งของเขาอ่ะ
แกะห่อข้าวออกมา เราแบ่งที่แล้วเราก็ไม่มีอะไรให้ลูกค้าได้ ตักไปชิมได้เลยนะห่อหมกเราเนี่ย
ขั้นเกียร์เรา
แล้วเรามีช้อนไหม
ขั้นบักนาว
ช้อน
ขั้นบักนาว
ดูมีอยู่ที่ร้าน
เรามีเราขาย
ขายตรงไหน
กลับไปกินที่บ้านเลยค่ะ
ไม่ขายสิพอแบ่งปันกัน ที่ร้านมีเดี๋ยวส่ง
ที่ร้านมี
น้ำมนต์น้ำขิงไปไหนแล้วตะกี้เนี่ยนะคะให้เอาช้อนมา ก็แจกร้านละร้านละห่อละห่อแล้วก็ไปเปิดเอากับกองกลาง
ต้องสอนวิธีทำด้วยไหม
เรามีหม้อห่อเดี๋ยวจะไปแจกร้านน้ำห่อไง
ก็ ถ้าสอนจะต้องมาที่นี่นะเลยเพราะว่าใบไม้มันไม่ถึงนะคะตะโกนใส่ก็ได้นะคะเอาสูตรของอะไรนะ
สูตรของอีสาน
สูตรอีสานมีส่วนผสมอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีหน่อไม้ที่เลือกที่มันบินแล้วอ่ะ
หน่อไม้ที่มันบินแล้ว
ครับหน่อที่มันยาวที่มันโค้งแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
มันมีปีกครับ
มันมีปีก
เลือกหน่อที่มันบินได้โค้งแล้ว ก็มาเผา
เอาไปเผา
ครับเผาให้อ่อนให้นิ่มให้สุก
เผาให้สุกเลยถ้าอย่างนั้นแสดงว่าต้องใช้ไฟอ่อน
จ้าไฟอ่อน
ไฟอ่อน
ใช้เวลาเผานานให้มัน
ให้น้ำมันค่อยๆออกเสร็จแล้ว
อ่อน แล้วก็เอา
มา
ถ้าบ้านของผมเอิญเอามาเคี่ยนไหม
เอามาเคียง
ครับให้มันเป็นเส้นๆแล้วก็ คั้นเกลืออันดับแรกคั้นเกลือออกก่อนเอาน้ำออกครับพอคั้นเกลือเสร็จแล้วเอาน้ำออกแล้วก็คั้นมะนาวต่อ
คั้นเกลือ เอาใส่มะนาวบีบมะนาวใส่อีก
บีบมะนาวใส่เยอะๆแล้วก็คั้นบีบน้ำออกอีก
บีบน้ำออกอีก
ครับ
เพราะเราไม่ได้ต้ม
หมอไม่ต้องต้ม
ไม่ต้องครับ
มันบ่เมาบ่
บ่เมา
เมาครับ
<laughs>
ถ้าเมาต้อง40
ทำไมเมาอ๋อเมาต้อง40อ๋อ
ครับ
โอเคโอเคโอเค
ครับถ้าช่วงถ้าบ่ายสองบ่ายสามอาจจะเมา
นอกจากหน่อไม้แล้วมีอะไรบ้างคะส่วนผสมอย่างอื่น
เครื่องปรุงมีพริกป่น
พริกป่น
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
หอม
หอม
รวมครับแล้วก็น้ำปลาปลาร้า
น้ำปลา
แล้วก็มะนาว
น้ำปลาปลาร้ามะนาว
ครับ
ซุปหน่อไม้น่ะติ
ไม่ใช่ซุปครับเรียกก้อย
ก้อยค่ะ
อ๋อก้อย
ถ้าไม่ได้ต้มเรียกก้อย
อ๋อถ้าต้มเรียก
ซุป
ซุปโอเคโอเคโอเคอ๋อก้อยก้อยก้อยแสดงว่ามันไม่ได้ต้ม
ซุปอีกสูตรหนึ่ง ถ้าซุปหน่อไม้จริงเขาจะใช้พริกสด
โอเคโอเค อ๋อ
ปิ้งไฟ
อ่าอ่าอ่า
พริกสดพริกเขียวๆนะย่างไฟให้สุก
ค่ะ อ่า
แล้วเอามาตำซุปจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
จ้า อ๋อห้ามเถียงคนอีสานเขามันคนละอย่างเรา
เราอาจจะรู้จักแต่ซุป
เออรู้จักแต่ซุปอ่า ร้านนู้นร้านนู้นอ่ามี
ตำหน่อไม้
ตำหน่อไม้ ส้มตำทั่วไปอธิบายมีอะไรบ้างส่วนผสม
อันนี้เราจะใช้หน่อหน่ออะไรจ๊ะ
งอบักงาวอีก
ตรงดำ
ตรงดำ
ไผ่ตรงดำ
อ๋อไผ่ตรงดำ
แล้วก็มีไม้ไผ่
ชอบของดำ
ชอบ
ใช่ อันนี้หน่อ
ของดำ
อันนี้หน่ออะไร
ของดำไม่พอต้องใหญ่ด้วยนะกลุ่มนี้ชอบของใหญ่
ซางหน่อไม้นวลไทยค่ะ ลาวเอิ้นหน่อซาง
อ๋อ หน่อซาง
ค่ะ
ใช้หน่อฮวกก็ดีครับ
โอเคอ่ะต่อละตัว
หน่อลวกแต่กลุ่มนี้เล่นของดำแล้วก็ของใหญ่
อ๋อของดำแล้วก็ใหญ่
ใช่
ว้าวดำด้วย
หน่อเนี่ยไปต้มหรือว่าไปเผาอย่าง
ไปต้มค่ะ
อันนี้ต้มอย่างเดียวค่ะ
เอาไปต้ม ต้องปอกเปลือกไหมต้มอ่ะ
ไม่ได้ปอกค่ะ
ไม่ได้ปอก
ต้มเสร็จแล้วอยู่ๆมันก็เป็นแบบนี้เฉยเลยต้มทั้งหน่อเลยค่ะแล้วอยู่มันก็แปลงร่างมาอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อมันหลุดออกมาโมแบบบุบาเลยนะโอเค ขิงทุกร้านเลยนะเนี่ยขิงทุกกลุ่มเลยหลังจากนั้นมาทำยังไงอีก
ก็ ประยุกต์มาจากการตำส้มตำค่ะ
ประยุกต์มาจากการตำส้มตำ
ใช่ก็เหมือนตำส้มตำเลยค่ะก็จะได้รส
ค่ะ
เปรี้ยว
มันหอมอะไรไม่รู้หอมปะนุ่น
เค็มหวาน กลมกล่อมค่ะ
ต้องชิม
ค่ะ
อันนี้แถบด้วยนั้นไหม
ก็เบียร์หนึ่ง
อะไรนะ ไข่เจียวไข่เจียวอะไรนะไข่เจียวไข่ปูอะไรที่ดังๆอยู่ช่วงเนี้ย
อ๋อไข่เจียวปูเหรอ
ไข่เจียวปูอ่ะแถบได้ไหม
จานละ 4,000เหรอ
5,000น่ะเหรอ
<laughs> ไม่ใช่กี่พันก็ไม่รู้นั่นแหละพูดเล่น
เราไม่กินของแพง
<laughs> ไม่เกี่ยวแหง
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำทอดมันหน่อไม้ค่ะ
อันนี้ ร้านนี้
ทอดมันหน่อไม้วันนี้ใช้หน่อไม้ไผ่ตรงตัดใหม่แล้วก็ต้มมันจะหวานกรอบ
ช่วยร้านนี้ด้วย เป็นผู้ชาย เก่งกาจสามารถมาทำครัวได้คนนี้นะคะลูกค้าทุกท่าน
ส่วนผสมก็จะมีพริกแกงมีไข่
โสดด้วยคนนี้นะคะโสดด้วยทำกับข้าวเก่งด้วยนะคะตอนนี้สาวๆที่ไหนโสดเชิญ
แล้วก็มีใบมะกรูดมีแป้งทอดกรอบค่ะแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อย ก็จะได้แบบนี้ค่ะ
มาเป็นผู้ช่วยได้นะคะตอนนี้
อันนี้ทอดใบโหระพาอยู่
รับสมัครด่วน
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานให้นะคะ เหมือนทอดมันนะคะ
ไม่สมัยนี้ผู้หญิงก็ต้องหาผู้ชายเก่งๆแบบนี้แหละนะคะ ไปตรงไปไหน จะทำอะไรกับพริกขนม ยำของกลุ่มสี่ว่าไงคะมีอะไรบ้าง
มีน้ำยำปรุงสำเร็จมาเลยครับ
อ๋อมีน้ำยำปรุงสำเร็จเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับ
ไม่รับ
ไม่รับ
เขาเรียกน้ำเบส
ฮะ
เขาเรียกน้ำเบส
น้ำเบส น้ำเบรก
ใส่ เบส
เบส เบสที่เขาดีดที่นิ่งๆแต่งอ่ะ
นั่นแหละ
หรืออะไรวะมันเดี๋ยวนั้นก็มีด้วย
ใส่แอปเปิ้ลใส่
แล้ว ทำไมเขามาคนเดียวไม่มีใครคบเขาเหรอคนเนี้ย
สับปะรด ใส่แอปเปิ้ล
น่าสงสาร
ใส่แอปเปิ้ลใส่สับปะรด
อ๋อไอ้น้ำนั่นเดี๋ยวนั้นค่อยเซล
ถึงว่ายายคนนี้เอาใบยะนางไปให้เราเจอน้ำยะนาง
ใช่ก็สื่อสารกันผิดว่าไปให้พระทองไม่รู้พระทองไหน
โอ้ไม่รู้ท้องไหน
ไม่รู้ท้องไหน
เออ
เราก็งงว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้ เราก็งงว่าเอาไป ให้รวมกันละ
คนละท้องเลย
คนละทองอ่ะยังน้ำยำร้านนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
เสร็จ ไม่เป็นไร
แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ที่ในถ้วยอ่ะหรือว่าเครื่องที่ยำ
อ๋อก็เครื่องยำธรรมดาเลยครับก็มี
อ๋อเครื่องยำธรรมดา
หอมมีกระเทียม มีต้นหอมผักชี
ใช้พริกสด
ใบขิงพริกสด
รสชาติจะต้องเผ็ดเปรี้ยวใช่ไหมคะ
เผ็ดเปรี้ยวครับเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยไม่เผ็ดเยอะ
ค่ะเผ็ด อ๋อ เผ็ดน้อยถ้าอยากได้เยอะก็ใส่พริกเยอะ
ก็ใส่พริกเยอะๆ
ค่ะ ไม่ใส่พริกได้ไหม
ไม่ใส่พริกได้ไหมได้
ได้ จะทำให้เด็กๆเนาะเดี๋ยวเราได้ชิมนะคะส่วนสุดท้ายนะคะสองสาวสวยนะคะที่มีเรื่อง <laughs> คุยกันไม่ค่อยลงตัวนะคะวันนี้ทำอะไรนะแกงหน่อ
แกงหน่อ
ค่ะวันนี้ใช้หน่ออะไรเอ่ย
หน่อไม้ลวกจ้า
หน่อ ไม้ลวกอันนี้เราต้มมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เกือบจะเดียวดายได้
อ๋อเผาด้วย อันนี้เป็นแกงหน่อสูตรลาวข้างเลยใช่ไหมป้า
ลาวบ้านสนาม
อ๋อลาวบ้านสนามนะคะ
ทอดมันน่ะเสร็จแล้วมากินก่อนได้ไหม
ทอดหรือยัง ทางโน้นน่ะยังไม่ได้ถามเลย
เผาหน่อไม้เผาหน่อไม้
กะหรี่คะกะหรี่ ส่วนผสมของกะหรี่มีอะไรบ้าง
ตลาดเราเขาเอากะหรี่มาด้วยเหรอ
กะหรี่มัวแต่คุยอยู่นั่นแหละ
ตอนถาม
ส่วนผสมของกะเหรี่ยงมีอะไรบ้าง
หนูบอกไปแล้ว
ฮะ
บอกไปแล้ว
ตอนไหนวะ
ตอนถามที่
ใช่เหรอ
บอกใหม่
เขายังไม่ได้ยินเลย
มีของเราอะใช้หน่อไม้ไผ่ตุงนะคะ มันจะอ่อนนิ่ม แล้วก็จะผสมด้วยแป้งทอดกรอบมีไข่ มีผงปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็ใบมะกรูดพริกแกงค่ะ
โอเค
อันนี้เป็นทอดมันหัวทอดมันหน่อไม้
ทอดมันหน่อไม้โอเคเราก็จะได้ชิม อาหารที่ทำจากหน่อไม้นะคะ วันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะมีการ แจกสติ๊กเกอร์นะคะสำหรับลูกค้าที่มาชิมนะคะ ใจเย็นๆนะคะ บางร้านก็ยังไม่ได้ ตั้งไฟเลยนะคะ ถ้าพี่ป้ามียัง เดี๋ยวถ้าพี่มีนะตรงเนี้ยเดี๋ยวให้ยืม
ครับ
ตรงฝาหม้อเลยอะไรเลยก็ได้นะคะตรงกะละมังเลย นะคะแล้วก็จะเอาอะไรตักให้ลูกค้าได้ชิมเลย
ตามไป
กลุ่มนี้
ฝนตกได้เลยนะคะเรากลัวฝนตก
นะคะ เอามี
ชิมได้เลยนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกนะคะ
ปัจจัยรู้สึกว่าจะมีการ
ไฟจะติดเมื่อไหร่
มีเอาเชฟมืออาชีพมา2 ร้านนะ
ใช่
เอารุ่นนี้มาแล้วไฟเขาจะติดเมื่อไหร่อ่ะรุ่นนี้
ติดใช้แก๊สใช้แก๊สใช้แก๊สนะคะ ดูนะคะการทำอาหารนะคะมีเชฟมืออาชีพนะคะ ที่ขายอาหารอยู่ในนี้นะคะ2 ร้านถูกไหมถ้าทางลีลานะคะโอ้ยได้เลย
เรากลัวฝนค่ะ
กลัวฝน <laughs> อย่าเกินหน้าเกินตาเพื่อนรอเพื่อนด้วยนะคะ รู้แล้วรีบตำจะได้มารอชิมลองชิมห่อหมกกับแกงหน่อ
ชิมฟรีนะครับชิมฟรี
ชิมฟรีนะคะเริ่มชิมได้เลยสำหรับร้านที่ สุกแล้วนะคะมีอยู่ 3 ร้านนะคะมีทอดมันนะคะโอ้ซี่ด้วยสิ
ก้อยหน่อไม้ค่ะเราขอ ขีดกระดวงนะคะ
ต้องรอสักครู่นะคะ
แปะไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
ถ้าจะนึ่งมาไว้ก็มันก็จะเป็นสูตรสำเร็จเกินไปนะคะ เราก็เลยมาทำตรงนี้นะคะ วันนี้เราใช้สูตรโบราณแท้ๆนะคะ แก๊สเราก็ยังไม่ใช้
ขาดอะไรบอกได้นะครับจะได้ไปปรับปรุงด้วย
วันนี้โวยกลุ่มตัวเองซะหน่อย
เปรี้ยวได้อีกใช่ไหม หวานไปหน่อย
ไฟก็เกล นะใจเย็นๆนะคะไม่เป็นไร นะ
ใส่สัก2 ลูกนะ
ถ้ายังไม่ได้ชิมก็ให้ดาวได้นะคะ ให้จากที่หน้าตาของคนทำได้นะคะให้ดาวไว้ก่อนชิม
เผาไฟอ่อนแต่เผานาน
แสดงว่าได้อยู่
ออกค่ะ จ้า
ส่วนอันนี้
เพราะว่ามันมีสูตรบอกมาตั้งแต่โบราณ หน่อไม้ที่ยังเล็กอยู่เล็ก
ถามสูตรได้นะคะ อร่อยแล้วถามสูตรเลย ให้หัว
ให้กี่ดาวก็ได้ค่ะ ให้เยอะก็เป็นกำลังใจให้เยอะค่ะ
ได้เยอะก็
หน่อไม้ไม่ต้มหน่อไม้ที่กินแล้วอ่ะความขมมันจะน้อยลง หน่อไม้ที่สุกดีเขาเรียกหน่อไม้ดินแล้วที่มันสูงๆนะคะ ประมาณท่วมหัวไปแล้วนะคะ
อันไหนได้ดาวเยอะจะพิจารณาเป็นเมนูประจำอีก
ความขมเขาจะน้อยลงนะคะ เวลาเผาก็ยังจืดง่าย
ตอนแรกว่าจะยอมแพ้ตั้งแต่แรกแล้วหน่อยอยากว่าจะไปเต้นหน้าเวที
นอกจากนั้นก็ยังมีวิธีการนะคะมาคั้น เนาะคั้นด้วยเกลือนะคะเสร็จแล้วก็คั้นด้วย
โอ้ยฝนลงไหมจ้ะลุงพศ
ฝนนั่นแหละฝนมาแล้ว
น้ำมะนาวนะคะไล่ความขม แม่เป็นไรเป็นยังไงห่อหมกเราได้กินยังนะคะแค่ได้กินก็อร่อยแล้วนะ แต่นี่ก็คือ น่าสงสารเธอดูนั่งสองคน นั่งมอง ทำผิดพลาดจริงๆน่าจะลืมว่าจะบอกว่า รอค่ะรอของอร่อยต้องรอนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะ
ไฟเริ่มอ่อนแล้ว
การล่วงหน้า
ถ้าใช้แก๊สก็น่าจะไวนะแต่เผอิญวันนี้เราไม่ใช้นะคะเราอยากได้
ลองชิมครับ
แบบว่า
หัวใจพลั่งแล้วนะคะ
แบบอีสาน
เราอยากได้ว่าแบบว่าอะไรอ่ะ
อันนี้หัวใจยังไม่พลั่งเลยนะคะ
อร่อยแบบธรรมชาตินะคะวันนี้สำหรับกลุ่ม 3นะคะเราก็เลยไม่ใช้แก๊สนะคะ
ใจด้วยนะคะ
แต่ดูได้ไหมยังไม่สุก
ซ่อมมีนะครับซ่อม
ฝ่ายโน้นมาข่มเราแล้วค่ะเราขอหัวใจด้วยค่ะ
ยังไม่ได้ยังเลย
รสชาติแบบอีสาน
ใช้หม้อใหม่ด้วยเอ๊ะเตาถ่านนี้
ร้อนมากนะคะ ใช่ค่ะน้ำจิ้มก็มีน้ำตาลมี น้ำตาลกับแป้ง เอ้ยไม่ใส่แป้งนะคะไม่ใส่น้ำเลย
เปรี้ยวแล้วพอดีแล้ว
จิ้มแบบเข้มข้นเลย
อ๋อพอดีแล้ว
คนก่อนก็ได้ค่ะมัน
นะคะใครยังไม่ได้ชิมยำหน่อไม้
ข้น
เชิญได้นะคะ
จะหมดแล้วอ่ะ
ฮะ อย่า กันหน้ากันตาเพื่อนแต่ยังไม่ได้ชิมนี่ยังไม่ผ่านนะกรรมการโฆษกยังไม่ได้ชิมนี่ยังไม่ผ่าน
อันนี้ข้าวสุก
ไม่หรอก เฮ้ยมันก็สุกไวป่ะ
หมูมันก็สุกแล้วเขาลวนมาสุกแล้ว
อ๋อหมูรวนมาแล้วเหลือแต่แป้งหน่อไม้ก็สุกมาแล้วนะคะก็เลย
แป้งก็แป้งแป้งก็แป้ง แป้งตลาด
พัดก็ตรงนั้นแหละ
มันร้อนอยู่
ไม่ได้อ่ะ
ลูกกุพานอ
แกะมาอีกแกะมาอีกเรื่อย
ชิวชิวชิวเอาในบอง
ๆมีมันจะ
ใบตองมี
ใบตองก็มี
หมดแล้ว
ให้เขาหยิบใส่อะไรไปอ่ะ
ใส่ใบตอง
ใส่ใบตอง รับห่อข้าวไปแล้วก็ขี้ห่อข้าวแล้วก็ตักในข้าวได้เลยค่ะ
ช้อนอันนี้มีช้อนอันนี้
ช้อนก็มีค่ะ ที่จริงต้องให้นะหัวหน้ากลุ่มลำ
หน่อไม้ที่ร้านมีแต่น้ำยำไม่มี
รู้แล้ว รู้แล้วทำไมกลุ่มเนี้ย ทำไมมาคนเดียวรู้แหละ นอกนั้นผู้สูงอายุล้วนๆ
ยายควร ยายควรอยากลำ
นอกนั้นผู้สูงอายุล้วนๆ
โอ้ยอยากรำมาทำยังไงล่ะทีเนี้ยไม่ได้รำละ
หมั่นไส้
ชิมทุกอย่างครับ
บ้านไหนได้เยอะบ้านนั้นรำ
คนสวยอะมาสายเข้าใจไหมของอร่อยมาที่หลัง
เนี่ยชิมได้เลยชิมได้เลย
นะคะ <laughs>
ได้ครับ
เอาแก้วนั้นก็ได้
เอาแก้วนี้ก็ได้แก้วนี้ก็ได้
เอาน้ำพดมาเอาถ้วยมา
ให้ลูกค้าก่อนให้ลูกค้าก่อน
อันนี้นะคะตักมีช้อนนะคะมี แก้ว ค่ะ
เห็ดสามอย่างจ้าเคล็ดลับ
แกงหน่อเห็ด3อย่างแล้วก็ผักหลายอย่างนะคะ
เอาชิมแล้วติดดาวให้ด้วยครับ
ชิมได้นะคะชิมแล้วก็ติดดาวให้ด้วยนะคะ มีข้าวด้วยนะคะแล้วก็มีห่อหมกชิมได้นะคะ 3-4 ร้านส่วนเราเหรอ เกลี่ยงอ่ะเนิบเนิบน้ำนาบนะคะช้าๆได้พระหลายเล่มงามเกลี่ยงอ่ะ
อร่อยจริงครับสุดยอด
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยครับอร่อยครับติดดาวด้วยนะครับชิมได้นะครับชิมได้เลย
ชิมได้ค่ะ ก็วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาสมังคะนะคะขอบคุณนะคะทุกกลุ่มนะคะที่มาร่วมสนุกสนานกันวันนี้นะคะร่วมนำเสนอนะคะเมนูเกี่ยวกับหน่อไม้นะคะซึ่งแล้วแต่ทางถนัดทางด้านใดนะคะก็มีวันนี้ทั้ง6กลุ่มนะคะก็ไม่มีการซ้ำกันนะคะโดยเราก็ไม่ได้นัดกันเนาะเราเรียกว่าจะมีการซ้ำกันโดยการทำห่อหมกนะคะซึ่งส่วนมากแล้ว เราก็นิยมทำอยู่นะคะเกี่ยวกับห่อหมกหน่อไม้นะคะแต่วันนี้นะคะทุกกลุ่ม6กลุ่มนะคะเราก็ไม่ได้บอกกันไว้นะว่าเราจะทำอะไรกันนะคะก็ไม่มีการซ้ำกันเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะคะที่มาทำเวิร์กช็อปให้กับตลาดนะคะสร้างความสนุกสนานนะคะเพลิดเพลิน อร่อยอร่อยอะไรคะ
ดาวนับไหม
นับก็ดี
นี่
ถ้าน้อยได้รำ
ป้า
เอาปิดรับยัง
ป้าทองได้หน่อย
ยังที่พ่อป้าทองยังเพิ่งนั่นเองอ่ะ
หน่อไม้หมดแล้วแต่ว่าดาวไม่มี
ได้ก็เอาไม่ได้ก็ได้
ไม่นับไม่นับไม่นับ
ไม่เป็นไรไม่นับแต่ก็ นะคะก็สนุกสนานกันไปนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคนที่มาช่วยกันวันนี้นะคะก็โอกาสหน้านะคะเรามีโอกาสเราก็จะทำแบบนี้อีกนะคะประชันกัน6กลุ่มนะคะ ในตลาดนะคะขอบคุณลูกค้านะคะที่เดินทางมานะคะรอชิมนะคะรอนานหน่อยแต่ก็รอชิมนะคะ ให้ดาวกับทุกร้านค้านะคะขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ยังไงทุกคนที่ได้ดูเรานะคะหรือว่าวันนี้อยู่ณที่นี้นะคะเห็นเพจของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับเพจของตลาดซาวไฮ่ด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีช่องทางทาง TikTok แล้วก็YouTube แล้วก็คลิปเรียวด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝ่ายกิจกรรมของตลาดซาวไฮ่นะคะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะคะชาวตลาดแล้วก็ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ